สวัสดีนะครับนักเรียนชั้นป สาม นะครับวันนี้นักเรียนก็มารับใบงานมาส่งใบงานด้วยนะครับแล้วก็มารับใบงานเก่าไปด้วยนะครับสำหรับนักเรียนป สาม ในช่วงโควิดนะครับก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะครับ เราไปดู งานต่อเนื่องจากใบงานที่แล้วนะครับอันนี้เป็นใบงานที่ หนึ่งจุดสอง จำนวนนับไม่เกิน หมื่น นะครับได้ใบงานแล้วอย่าลืมครับเขียนชื่อนามสกุลนะครับเพราะว่าที่ผ่านมามีนักเรียนลืมเขียนชื่อเขียนนามสกุลนะครับก็ครูก็ไม่ทราบว่าของใครเลยลงคะแนนไม่ได้นะครับคราวนี้เรามาดูครับ อ่านคำชี้แจงกันเลย คำชี้แจงให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมตามที่กำหนดต่อไปนี้ หนึ่ง เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกและตัวเลขไทยแสดงจำนวนต่อไปนี้นะครับ สำหรับใน หัวข้อที่หนึ่งนะครับเขาให้เราเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกและก็ตัวเลขไทยนะครับตัวเลขฮินดูอาราบิกสัปดาห์ที่แล้วสอนไปแล้วนะครับว่าเขียนยังไงตัวเลขไทยสอนแล้ว มีอะไรบ้างเขียนยังไงนะครับเราไปดูตัวหนังสือนะครับข้อหนึ่ง เก้าอ่านพร้อมกันเลยนะครับ เก้าพันสามร้อยหกสิบเอ็ด เก้าพันสามร้อยหกสิบเอ็ด ทีนี้ เพื่อมันมีเทคนิคนะครับสำหรับคนที่ ยังไม่ค่อยคล่องนะครับหนูก็สร้างตารางขึ้นมานะ สร้างตารางมา โอเคสร้างตารางนะครับหลักอะไรนะหลักพัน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 มีแปดข้อ ทั้งแปดข้อหลักที่มากที่สุดคือหลักพันเนาะนะครับหลักพัน โอเคหลักพัน เราก็เริ่มที่ชื่อหลักหลักแรกเลยครับหลักอะไรหลักหน่วยหน่วยแล้วก็ สิบ แล้วก็ ร้อยแล้วก็พันโอเคเอาแค่นี้นะครับอันนี้เราเรียกว่าชื่อหลักนะครับเมื่อเราสร้าง ตารางชื่อหลักเสร็จแล้วปั๊บเราก็ไปเริ่มทำข้อหนึ่งกัน อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่ค่อยเป็นนะครับถ้าคนเป็นก็อ่านปุ๊บก็เขียนปั๊บเลย ข้อหนึ่งนะครับ เก้าพันสามร้อยหกสิบเอ็ด เก้าอยู่ในหลักพันนะครับนี่เรารู้ได้ไงเก้าอยู่ในหลักพันนี่ไง เก้าอยู่ในหลักพัน หลักพันครับ หลักพันครับ เก้าอยู่ในหลักพันเขียนเลขเก้าลงไป ต่อไปหลักอะไรหลักร้อยเลขอะไรครับ เลขสาม ต่อไปหลักอะไรครับหลักสิบหลักสิบเลขอะไร หลักสิบ หกสิบเนี่ยหกสิบ หลักสิบเลขหก และหลักสุดท้ายครับเอ็ดเห็นคำว่าเอ็ดไหมครับเอ็ดก็คือเลขหนึ่งนะครับ การหลักการอ่านของคนไทยนะครับถ้า ตัวเลขตัวสุดท้ายเป็นเลขหนึ่งเขาจะอ่านออกเสียงว่าเอ็ด นะ อยากยกตัวอย่างเช่นสิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ดนะครับโอเค คราวนี้เราก็ได้แล้วเราก็ นำตัวเลขตรงนี้ยกไปเขียนในใบงานนะครับ เก้าพันสามร้อยหกสิบเอ็ด การตีอย่าลืมใส่ลูกน้ำนะครับการใส่ลูกน้ำก็นับหนึ่งนับสองนับสามใส่ลูกน้ำหนึ่งครั้งนะครับตัวเลขไทย เก้าพัน สามร้อยหกสิบ เอ็ดใส่ลูกน้ำเรียบร้อยถูกแล้วแค่นี้ นะครับ ไปดูข้อสองครับ อ่าเช่นเดียวกัน หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า อ้าว อะไรอยู่ในหลักพันหนึ่ง อ่ะขีดข้อสองก่อนข้อสอง อะไรอยู่ในหลักพัน หนึ่ง หนึ่งพันอะไรอยู่ในหลักร้อยเก้า อะไรอยู่ในหลักสิบเก้า อะไรอยู่ในหลักหน่วยเก้าโอเค ยกไป หนึ่งสองสามใส่ลูกน้ำ หนึ่งสองสามใส่ลูกน้ำนี่ก็ถูกแหละสองข้อ ไม่ยากนะครับไม่ยาก คราวนี้ยกตัวอย่างให้อีก อ ข้อสี่แล้วกันนะครับยกตัวอย่างให้ดูข้อสี่ ข้ออื่นหนูไปทำเองนะครับข้อสี่อ่านพร้อมกันครับ เก้าพันหกร้อยสาม เก้าพัน ครับอะไรอยู่ในหลักพันครับแน่นอนครับเลขเก้า อะไรอยู่ในหลักร้อยหกร้อย อะไรอยู่ในหลักสิบหลักสิบมีไหมมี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 เขียนคำว่าสิบไหมไม่มี นักเรียนครับ ถ้าไม่มีชื่อหลักไหน ให้ใส่เลขศูนย์ลงไปนะครับ โอเคนะ หลักสิบไม่มีใส่เลขศูนย์ในหลักสิบนะครับและสุดท้ายหลักหน่วยเลขอะไรครับสาม ลักษณะนี้นะนะครับเพราะงั้น ลอกลงไป เก้าพันหกร้อยสาม ใส่ลูกน้ำเนี่ย เก้าพัน หก ร้อย สามเรียบร้อยนะครับแค่นี้ก็ถูกละ มีอยู่แปดข้อสำหรับหัวข้อนี้นะครับครูทำให้ดูสามข้อแล้วเหลืออีกห้าข้อไปจัดการมานะเอาให้ถูกไปดูข้อสองครับ เขียนตัวเลข เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทย และคำอ่านแสดงจำนวนต่อไปนี้โอ้โห ให้เขียนฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยแล้วก็คำอ่านพื้นที่น้อยด้วยเพราะงั้นต้องเขียนตัวเล็กๆหน่อยนะครับ อ่ะเรามาดูฮินดูอาราบิก ห้าพัน ครับ ห้าพัน มาเลย เริ่มจากหลักที่มากสุด ห้าพัน แน่นอนครับ ห้าพัน แล้วก็เป็นหลักร้อยนะครับ ห้าพันสองร้อย สามสิบ เรียงไปเจ็ดหน่วยอ่ะโอเคหนึ่ง สอง สามใส่ลูกน้ำ อ่ะตัวเลขอาราบิกได้แล้วคราวนี้ก็ตัวเลขไทย ห้าพัน สองร้อยสามสิบเจ็ด โอเคต่อไปก็คำอ่านตัวหนังสือ หออาหาหาเอกหาตรงห้า ห้าพัน สอง ต้องเขียน ตัวเล็กหน่อยสองร้อยสามสิบ ครูก็เกิดจะไม่พอ เจ็ด แค่นี้เองนะครับ ปัญหาคือพื้นที่น้อยนี่แหละ อ่ะคราวนี้เราไปดู อ่าข้อสอง นะครับ หนึ่งพันหกร้อยศูนย์สิบสี่ หน่วย หนึ่งพัน ครับแน่นอนครับหลักที่มากที่สุดคือหลักพันครับเลขหนึ่ง หนึ่งพัน ต่อไปหลักร้อยครับเลข หก ศูนย์ สิบเลข ศูนย์ สี่หน่วย หนึ่งพันหกร้อยศูนย์สิบสี่ หน่วย นะครับแล้วก็เขียนตัวเลขไทยหนึ่งพัน หกร้อย แต่เวลาคำอ่านครับนักเรียนดูตรงนี้นะครับดูตรงคำอ่านตรงนี้ให้ดีนะครับเราไม่อ่านว่า หนึ่งพันหกร้อยศูนย์สิบสี่ หน่วยนะ นะครับ เราไม่ได้อ่านอย่างนี้นะครับเราอ่าน หนึ่งพันหกร้อย นักเรียนอ่านดูนะครับ หนึ่งพันหกร้อย เห็นเลขศูนย์ตัวนี้ไหม การอ่านชื่อการอ่านจำนวนนะครับ ถ้าเป็นเลขศูนย์เราไม่ต้องออกเสียง นะครับ การอ่านจำนวนถ้าเป็นเลขศูนย์เราไม่ต้องออกเสียงนะครับเพราะงั้นนี่เป็นเลขศูนย์เราไม่ต้องออกเสียงนะครับเอาใหม่ ออกเสียงเฉพาะที่เป็นตัวเลข หนึ่งพัน หกร้อย สี่ หนึ่งพันหกร้อยสี่นะครับ หนึ่งพัน หกร้อย สี่ไม่ต้องไปเขียนว่าสี่หน่วยนะนะครับ อันนี้คือลักษณะการอ่านที่ถูกต้องนะครับนี่ไม่ใช่คำอ่านนะครับนี่ไม่ใช่คำอ่านนี่เป็นโจทย์ นะ โอเคมีสิบข้อนักเรียนไปทำมานะครับขอบคุณครับ